สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถที่ ผมก็รีวิวไปหลายคันแล้ว แต่วันนี้มีคันหนึ่งเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีคนถามหารถตัวนี้เยอะมากนะครับ วันนี้ผมมารีวิว Mercedes-Benz S-Class S280 รหัสของมันเป็น W220 ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ตอนนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ น่าสนใจความหมายผมคืออย่างนี้ครับ Mercedes-Benz S-Class เนี่ยถ้าพูดถึงตัวซีดานตัวท็อปสุดตอนนี้เนี่ย ถ้าเอาที่ตอนนี้สามารถเล่นได้นะครับ จะมีตั้งแต่ปีประมาณตัว 126 นะครับ ก็คือตัวก่อนตัวนี้ 2 ตัวนะครับ ตั้งแต่ปีประมาณ 91 ถึงประมาณ 9 กว่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น W140 นะครับ ถามว่า 140 ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าบาท ไอ้126 นี่ประมาณแสนกว่าบาท 140 เนี่ย ซึ่งจะเป็นโฉมที่ค่อนข้าง body ค่อนข้างใหญ่นะครับ คนเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ขยับมาอีกหน่อยเนี่ยที่มันน่าสนใจคือเราได้ W220 แล้ว ซึ่งปีเนี่ยมันจะปีประมาณ 2,000 ขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยประมาณปี 9 ปลายปลายถึงประมาณปี 2006 นะครับ จะเป็น body ตัวนี้ทั้งหมดนะ จะเป็น W220 นะครับ ซึ่ง บางอย่างจะมีความรู้สึก คืออย่างนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ฐานล้อแล้วก็ตัว body เล็กที่สุดระหว่างถ้าเทียบกับ W140 กับ W221 นะครับ ตัวนี้ก็เลยทำให้ราคาตอนนี้แล้วก็ จับต้องได้ ผมใช้คำนี้ดีกว่า เพราะ S-Class นะครับ ออกตอนนั้นเนี่ยคือประมาณ 5-6 ล้านทั้งนั้น แต่ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 10 กว่าปี 20 กว่าปี แต่ออปชันทุกอย่างมันยังใช้ได้ แต่วันนี้ราคาเพียงแค่ 369,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น S280 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ 2,800 ซีซีเนาะ กับเกียร์ 5 สปีด รถตัวนี้เป็นปี 2001 คันนี้ที่ได้อย่างหนึ่งนะครับ คันนี้คือได้สภาพความหมายมันคืออย่างนี้ คันนี้นี่มีการ maintenance มาแล้วนะครับ ในหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ตัวนี้ปัญหาส่วนใหญ่ที่คนเคยเจอเนาะ อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาเยอะกว่านี้นะ ใครใช้นะครับ รุ่นนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ แต่ที่ผมคุยกับพี่ ๆ ต้องบอกพี่ ๆ แล้วกันนะครับ รุ่นผมตอนนี้ก็หลายคนก็ไม่ค่อยได้ใช้ ตัวนี้ที่เขามีปัญหาส่วนใหญ่ก็คือโช้คถุงลมประตูดูดนะครับ แล้วก็พวกภายในเล็ก ๆ น้อยๆ แต่ตัวที่มันเสียบ่อยก็คือตัวจออ่ะพูดถึงถุงลมตัวนี้ถุงลมใช้ได้หมดนะครับ สภาพยังดีไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้ปรับโช้คได้ 3 ระดับก็ยังใช้ได้ดี แล้วก็อันที่ 2 ก็คือเรื่องประตูดูดนะครับ ตัวนี้ประตูดูดใช้ได้ปกติ แล้วก็อันที่ 3 คือตัวจอ เดี๋ยวผมไปดูว่าตัวนี้มีการเปลี่ยนเรือนจอซ่อมเรือนจอเรียบร้อยแล้ว สว่างนะครับเคลียร์หมดเลยเนาะมาดูข้างนอกแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย0ถึง100เขาเคลมไว้ประมาณ 9 วินะแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันผมบอกแล้ว มันต่ำกว่า 10 วิอยู่แล้วครับ S Class อ่ะอย่าหวังว่าจะประหยัดเลยมันไม่ได้ไม่ลดประหยัดนะครับ ไฟเนาะเดี๋ยวตัวนี้เราจะเก็บให้ไฟตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟซีนอนหมดแล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วโครเมียมแล้วมีเซ็นเซอร์รอบคันอยู่แล้วนะครับ โอเคไหมตัวนี้กระจังก็จะเป็นตัวเบนซ์ลอยแบบนี้อยู่แล้วตามสไตล์ของ S Class เนาะโอเคมาดูฝั่งนี้นะครับ ตัวคันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ คันนี้นะครับ เปลี่ยนแม็กเป็นล้อ AMG 19 นิ้วมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ พอดีซุ้มมากเลย เรื่องความนุ่มเรื่องความแข็งกระด้าง ผมว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ อาจจะมีผลกระยางนิดหน่อย เนื่องจากว่ามันปรับโช้คถุงลมได้ขึ้นลงได้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ผมอยากให้ดูอย่างหนึ่งคือสีนะครับ คันนี้ไม่ได้มีชนหนักอะไรเนาะ แต่มีการเก็บสีรอบคันมาหมดแล้วนะครับ สีจะค่อนข้างสวยมากเลยนะ โอเค อย่างที่2นะครับ เรื่องประตูดูดเนาะ จะเห็นว่าประตูดูดหมดทุกบานเลยนะครับ ดูดหมดเนาะ สภาพนะครับ คิ้วทุกอย่างก็ยังสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่มีซันรูฟนะ ก็มีข้อดีนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ย ซ่อมจะได้ไม่แพง เพราะถ้าเสียทีนึงก็ซ่อมระดับหนึ่งนะครับ มาดูข้างหลังเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายนะครับ นี่คือเปิดฝาท้ายนะครับ เจ้าของเก่ามีการสั่งพรมมาอย่างดีนะครับ กันความเลอะเทอะเนาะ ทุกอย่างเก็บยางขอบทุกอย่างก็ถูกเก็บมาหมดแล้วนะครับ เขาเปลี่ยนมาหมดแล้วล่ะนะ ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ลืมบอกว่าไฟ เปลี่ยนเป็นตัว minor มาแล้วนะครับ ไฟ minor เนี่ยจะเห็นว่าจะเป็น 3-4 ขีดนะครับ ถ้าเป็นไฟตัวแรกเนี่ยไฟจะ รู้สึกน่าจะเป็น 2 ขีดมั้งครับ จะเป็นไฟขาวแบบนี้อย่างเดียว ตัวนี้เป็นไฟ minor แล้ว โอเค ข้างหลังนะครับ อุปกรณ์ก็ยังครบอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ล้อสำรองแล้วก็ข้างหลังนี้เดิมๆนะครับ ดูอาร์คได้เลยปักสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ สีเดิมๆเลย นะ โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นไงบ้าง คันนี้มีติดกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูข้างในกัน มาสตาร์ทรถกันนะครับ ตัวนี้กุญแจเขาเปลี่ยนมาแล้วเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนก็หลายพันแล้วเนาะ โอเค มาสตาร์ทรถกันก่อน โอเคครับ ตัวนี้นะ เปิดแอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออปชันหลายๆออปชันเขาถูกซ่อมมาแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูคอนโซลตัวจอนะครับ ตัวจอเนี่ยมีการเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวจอจะไม่มีปัญหาเรื่อง burn นะ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับนะตัวพวงมาลัยออปชันเนี่ยก็ใช้ได้ปกติ นะครับ ตัวนี้ service ทุกอย่างไม่มีอะไรนะครับ ไม่เท่านี้เลย 17,000 นะครับ No multi function เนาะทุกอย่างส่วนใหญ่ซ่อมมาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไฟออโต้นะครับ ตัวนี้ปรับกระจกไฟฟ้าเนาะ ตัวนี้ก็เป็นปรับเบาะนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะเมมนะครับ กดก็ยังใช้ได้ดูอย่างที่ผมดู ตัวนี้ก็เลื่อนปกติได้นะครับเลื่อนกลับมาก่อน นะโอเค พับกระจกก็ใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ไฟเลี้ยวนะครับโอเคมาดูตรงกลางเนาะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ตัว ESP นะครับ ตัวนี้โช้คไฟฟ้าปรับได้ 3 ระดับ ความรู้สึกที่ผมขับเนาะ ยิ่งปรับมันคือปรับความแข็งและนุ่มนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าปรับระดับสุดท้ายเนี่ยมันจะเกาะถนนมาก ตัวนี้นะครับคือตัวปรับความสูงของโช้คนะครับ โช้คปรับได้ปกติเลยผมกดให้ดู จะเห็นนะครับว่า Airmatic ตอนนี้รถสูงขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูนะ ตอนนี้ใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเค อันนี้ก็ไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็กด ให้ไอตัวข้างหลังกดลงมานะครับ เป็น park sensor นะครับ ขอโทษที ตัวนี้ก็คือม่านไฟฟ้าใช้ได้ปกติ ตัวนี้มีการเปลี่ยนจอ Android มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าจอเก่าใช้ไม่ได้จริงๆ ก็สามารถเล่นฟังก์ชันได้หมดเลยนะครับ เล่น YouTube เล่นทุกอย่างได้หมดนะครับ คือซื้อไปใช้งานได้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวแอร์นะครับ ปุ่มก็ใช้ได้ปกตินะครับ นะ ตัวเกียร์ทุกอย่างเขาทำมาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เปิดปิดได้ปกตินะครับ จะดูแลมันนิดนึงนะครับ โอเคอันนี้คอนโซลนะครับ อันนี้ก็จะเปิดได้2ชั้นเหมือนปกติ ฮะ โอเค ให้ดูเบาะหน้านะครับ เบาะหน้าก็สภาพ สวยๆเลยนะครับ สภาพใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็ แกะได้ปกติเลยนะเดี๋ยวไปดูสภาพเบาะหลังว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคเข้ามาในรถนะครับ ดูสภาพเบาะข้างหลังนะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ นะครับ ตัวนี้ดูง่ายๆ ตัวนี้เปิดแอร์นะครับ ผมสามารถมีแอร์ส่วนตัวของผมตรงนี้ได้ ปรับได้หมดเลยนะ โอเค ปรับขึ้นปรับลงตรงนี้ได้นะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ใช่ตัว long wheelbase แต่ถามผมว่าเขาก็ไม่ติดนะครับ ผมว่านั่งข้างหลังสบายมาก เนี่ยปรับข้างหลังได้นะครับ ปรับทุกอย่างได้ นะครับ ปรับหัวได้นะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ แล้วก็กระจก ให้ปกติเลย นะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างหมดเลย สภาพโดยรวมผมว่าสภาพถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแล้วคันนี้ราคาเท่าไหร่ ผมได้รีวิวรถ Mercedes-Benz S-Class S280 ปี 2001 นะครับ ตัวนี้เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหา S-Class นะครับ ที่ดูแลแล้วก็ซ่อมมาแล้วระดับหนึ่ง ผมบอกเลยว่าอันไหนที่ซ่อมได้ที่หาอะไรได้เขาซ่อมมาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ที่มีปัญหาเรื่องโช้คนะครับ เรื่องจอดูแลไปแล้วเนาะ แล้วก็ทุกอย่างอุปกรณ์ใช้ได้เกือบหมดแล้วนะครับ ใครสนใจคันนี้ราคาเอาไปเก็บเนี่ยแพงบอกเลยนะครับ อย่างล่าสุดผมก็เอามาซ่อมท่อไอเสียทุกอย่างให้นะครับ เครื่องเดินอยู่ดีมากในราคาเป็นแค่ 369,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจคันนี้คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ รีบหน่อยนิดนึง เพราะจริงๆมีเข้ามาหลายวันแล้วนี่เอาไปเก็บแล้วก็เอาไปจัดการให้สภาพมันดีที่สุดสำหรับทุกคนนะครับ ใครสนใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย ฝากติดตามช่อง KNOW Name นะครับ สนใจโทรตามเบอร์ ที่น้องขึ้นนะครับ เป็น call center และแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์อีกอย่างหนึ่งว่า คุณคิดว่า E-Class W220 ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบปี 2001 ถ้าเทียบกับราคา 3-4 แสนเนี่ย ถ้าเทียบกับ BMW E66 เนี่ย ปีประมาณเดียวกันเลย 2002 2003 เนี่ย ราคา 300,000 กว่าบาท คุณว่าไหนน่าขับกว่ากัน ใครคิดว่า Mercedes-Benz S-Class กด 1 ใครคิดว่า BMW Series 7 กด 2 นะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ